ทางใต้หลวงปู่แผ้วสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมบ้านสายหลวงพัทลุงนะล็อกเก็ตฤาษีป้อนนมนะอันเนี้ยกำลังฮือฮาอยู่ในขณะนี้นะครับนะหลวงปู่แผ้วเนี่ยมาพูดคุยทีไรฮือฮาทุกทีนะฮือฮาทุกทีเพราะหลวงปู่แผ้วท่านดูฮะไปฟังคลิปวิดีโอที่หลวงปู่แผ้วให้สัมภาษณ์จะเห็นว่าหลวงปู่แผ้วท่านศึกษาท่านมีวิชาจริงอันนี้เขาเรียกว่าคมในฝัก นะคมในฝักแล้วเป็นสายพัทลุงฮะสายเขาอ้อ นะมีความรู้เรื่องต่างๆนี่ท่านศึกษามานะท่านศึกษามาจริงๆชัดๆนั้นเนี่ยการได้ศึกษาการทำจริงเราก็จะเห็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเวลาที่นำวัตถุมงคลไปใช้ก็ดูขนาดเสกนะฮะเสกเนี่ยแล้วผมเห็นนะเสกแบบบ้านๆนะ นะวัดน่ะเพราะวัดเป็นสำนักสงฆ์เนี่ยก็เสกแบบบ้านๆนะครับไม่ได้ไปเสกในในอุโบสถพระอุโบสถหลังงามอะไรไม่ได้ฮะนะเสกนั่งข้างนอกฮะนะมีพระเกจิมานั่งแล้วก็เสกก่อนเสกเนี่ย เกิดอะไรขึ้นฮะ ลมเงียบสงบแต่พอเริ่มเสกเท่านั้นแหละโอ้โหลมพัดกันโชคแหมลมพัดแรงเลย แล้วได้บรรยากาศพอนั่งเสกเนี่ยนะจีวรปิวอ่ะนะคือคือนั่งเสกแล้วโอ้โห นี่คือแบบธรรมชาติฮะแบบธรรมชาติธรรมชาติเห็นไหมครับนะเขาเรียกว่าธรรมชาติฟ้าดินรับรู้เวลาที่มีพิธีท่านสังเกตเนี่ยผมไปมาหลายพิธีแล้ว นะผมไปมาหลายพิธีแล้วผมจะสังเกตเห็นนะครับมีสองช่วงเวลาที่ฟ้าดินรับรู้แล้วก็จะมีเหตุการณ์ธรรมชาติเกิดขึ้นหนึ่งก็คือพิธีบวงสรวง สองก็คือตอนขณะเสก ท่านเชื่อไหมทุกครั้งเราจะเห็นแบบนี้นะอย่างอย่างที่เกิดขึ้นหลายครั้งหลายหนที่นะที่วัด นะวัดหลวงพ่อรวย วัดมาบตาพุธหลวงพ่อรวยเนี่ย นะตอนที่พราหมณ์หนูทำพิธีเนี่ยพอพราหมณ์หนูกล่าวอ่านองค์การอัญเชิญเทพเทวาท่านรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นอากาศร้อนๆเนี่ยล่มพอล่มเสร็จเนี่ยนะครับลมมาแล้วลมมาแรงเลยแล้วแปลกฮะ ถ้าถ้าเชิญ นะเชิญ นะถ้าเชิญท้าวเวสสุวรรณครั้งใดเนี่ย เขาจุดประทัดโอ้โหลมมาแรงเลยพอท้าวเวสสุวรรณมาเท่านั้นจุดประทัดปั๊บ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 มาเลยลมมา อย่างวันก่อนเขาเสกครุฑ ก็เลยอัญเชิญครุฑนะฮะอัญเชิญครุฑแล้วก็จุดประทัดครุฑมาโอ้ยลมพัด ทั้งที่ไม่มีแนวโน้มว่าลมจะแรงขนาดนั้นก็ลมก็พัด นะ นี่เขาเรียกว่าฟ้าดินรับรู้ แล้วก็เหมือนกับที่นะที่หลวงปู่หนุนเสก นั่นนั่นเนี่ยกลางวันแสกๆฮะผมอยู่ในพิธีด้วยนะก่อนเสกไม่มีวี่แววจะมีฝนเพราะว่าฟ้าสว่างหมดเลยนะพอเสกพอพระทำพิธีเท่านั้นแหละ นะพอหลวงปู่หนุนจุดธูปเทียนเสร็จเอาแล้วครับนะมาแล้วครับนะฟ้าคลึ้มนะฟ้าคลึ้มฝนตก แล้วก็ฟ้าร้อง โอ้โหคนในพิธีก็ของขึ้นอีกผมนี่ใจตึบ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 เลยคนในพิธีร้องกันของขึ้นฟ้าก็เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงฝนก็ตกเออเอาเข้าไปสิเนี่ยครับนะเขาบอกว่าฟ้าดินรับรู้ นะฟ้าดินรับรู้นี่ถ้าคนเข้าไปในพิธีถึงจะรู้นะครับนะบางคนไม่รู้หรอกเรื่องพวกนี้นะไม่ได้สัมผัสนะอย่างคนทั่วไปเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้าไปในพิธีนะเพราะว่าไม่มีเวลานะมีเวลาก็ทำมาหากินแต่ว่าอยากจะมีวัตถุมงคลไว้วัตถุมงคลดีๆไว้บูชาผมจะนำบรรยากาศแบบนี้มาให้ท่านดู ท่านติดตามรายการผมผมจะนำบรรยากาศการปลุกเสกพิธีปลุกเสกพิธีบวงสรวงเอามาให้ท่านดู แต่ขึ้นอยู่กับว่า นะเจ้าของงานเขาจะนะเขาจะมาบอกเราหรือเปล่าเขาจะให้เราทำประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์ให้เขาหรือเปล่าถ้าเขาไม่ให้เราทำประชาสัมพันธ์ก็ไม่ได้ดูครับอด ฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านอยากได้ดูทุกนะทุกครั้งท่านก็ไปกดดัน <laughs> ไปกดดันเจ้าของงานเขานะไปบอกเขาว่าให้เอา Kampeenews ไปถ่ายทอดสดหน่อยนะครับอย่างนั้นนะแต่ตอนนี้ตอนนี้ไม่ต้องไปกดดันเขานะครับเพราะว่ายังไงก็ลำบากนิดหนึ่งนะลำบากนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าต่อไปเนี่ยนะงานไหนเราก็จะไปถ่ายทอดสดมาให้ท่านดูแล้วจริงๆนะก็ไม่นะก็สบายด้วยนะอย่างเราไปถ่ายทอดสดเนี่ยท่านดูผ่านมือถือได้ท่านอยู่ที่ไหนท่านก็ดูได้นะครับ ถึงท่านไปร่วมในพิธีท่านก็ไม่เห็นนะฮะในโบสถ์เขาก็ไม่ให้ท่านเข้าไปท่านก็ไม่เห็นอยู่ดีเราก็ถ่ายทอดมาให้ท่านดูนะท่านจะได้เห็นพิธีโดยทั่วไปแล้วท่านก็นะซึมซับสิ่งดีๆแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยการดูแบบเนี้ยเขาเรียกว่ามันออนไลน์อยู่แล้ว นะเดี๋ยวนี้นะท่านท่านไปที่วัดไอ้ไข่วัดเจดีย์นะ ท่านลองไปนะครับนะท่านไปครั้งเดียวพอนะนะถ้าท่านถ้าท่านอยากจะทำบุญอะไรท่านไปครั้งเดียวก็พอได้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีออนไลน์ครับนะท่านไปขอเบอร์โทรศัพท์ไว้นะเบอร์โทรศัพท์ของคนที่เขาจุดประทัดอ่ะเขามีสองข้างทางเลยนะ ท่านไปซื้อประทัดเสร็จใช่ไหมนะซื้อประทัดเสร็จแล้วท่านก็ขอเบอร์เขาไว้เขาจุดออนไลน์ให้ท่าน เออมันมีบริการออนไลน์ด้วยเวลาที่ท่านบนบานศาลกล่าวไอ้ไข่เสร็จเนี่ย ท่านไม่มีเวลาไปนครท่านโทรบอกเขาครับนะน้องนะจะนะจะจุดประทัดถวายไปจุดให้หน่อยหมื่นดอก <laughs> เออเขาไปจุดให้ทันทีเลยครับนะโอนเงินเสร็จเขาไปจุดให้เขาถ่ายรูปให้ดูเลยว่าจุดเรียบร้อยแล้วนะท่านก็ไม่ต้องไปเออเดี๋ยวนี้แบบออนไลน์อ่ะ ขนาดอย่างนี้ยังออนไลน์ฉะนั้นเนี่ยผมถ่ายทอดสดมาให้ท่านดู ก็เหมือนกับท่านอยู่ในพิธีอ่ะ นะครับท่านนั่งดูอยู่ก็เหมือนกับท่านอยู่ในโบสถ์อ่ะนะเออท่านอยู่ในโบสถ์ท่านก็อธิษฐานจิตนะอธิษฐานของท่านไปด้วยเอาบุญบารมีไปด้วยก็เหมือนกับท่านอยู่ในพิธีเหมือนกันอันเนี้ยออนไลน์ฮะนะออนไลน์ อ้าวนะฮะอีกองค์หนึ่งนะครับหลวงปู่นินวรลาโภวัดสว่างอารมณ์อยู่บางละมุงชลบุรีฮะนะหลวงปู่นินนะครับหลวงปู่นินนะเหรียญรุ่นเศรษฐีแสนล้านนะครับก็ กำลังได้รับความสนใจจากนักสะสมอยู่นะครับหลวงปู่นิน นะแล้วก็จะมีพระอาจารย์น้อยด้วยนะฮะพระอาจารย์น้อยสำนักสงฆ์ที่หลวงปู่นินท่านไปเมตตาตอนนี้กำลังทำ นะทำโบสถ์อยู่ก็ไปร่วมบุญกันได้นะครับเขามีท้าวเวสสุวรรณมอบให้นะนี่คือหลวงปู่นินวรลาโภหลวงปู่นินนี่ท่านนะหลวงปู่นินท่านมีนะท่านมีความรู้เรื่องอักขระยันต์เรื่องอะไรเยอะเลยนะผมไปคุยกับท่านเนี่ยแต่เสียอย่างเดียวนะครับนะท่านหูไม่ค่อยดี นะหูไม่ค่อยดีเวลาคุยต้องคุยเสียงดังแล้วเราต้อง นะต้องดังอ่ะพอเสียงเราดังปุ๊บมันก็เหมือนกับเราไปตะคอกท่านอ่ะ นะเหมือนพอเอาเอาเทปวิดีโออัดออกมาคนที่เขาไม่ นะเขาดูแล้วเขาไม่รู้เขาก็หาว่าพูดจากับพระนะตะคอกตะคอกอะไรแบบเนี้ยคือจริงๆเนี่ยนะต้องพูดเสียงดังท่านไม่ได้ยินแต่แปลกฮะ ท่านรู้ ยิ่งถ้าเป็นคนที่คุยกับท่านบ่อยๆเนี่ยท่านจะรู้เลยว่าพูดอะไรนะแต่ถ้าคนนอกเนี่ยท่านจะไม่รู้หรอกว่าจะพูดเรื่องอะไรจะสื่อสารอะไรแต่ถ้าเป็นคนนะเป็นคนที่เคยคุยกับท่านเนี่ยอยู่ใกล้ๆพูดค่อยๆท่านได้ยินอ่ะเออแปลกอ่ะถ้าคนที่เคยสื่อสารกับท่านนะสื่อสารกับท่านแล้วอยู่ใกล้ๆเนี่ยท่านท่านรู้อะว่าคุยอะไรอะ เหมือนกับท่านใช้ใช้ใช้สัมผัสของท่านนะสัมผัสรู้นะมองดูนะอากัปกิริยามองดูปากรู้แหละว่าพูดอะไรแต่เดี๋ยวนี้ท่านดูไม่ได้เพราะว่าคนอย่างคนอื่นเนี่ยเพราะว่าปิดแมสนะพอปิดแมสท่านดูปากไม่ได้ท่านก็เลยไม่รู้ว่าพูดอะไรฮะ แล้วมีคนบอกนะมีคนเสนอแบบนี้ว่าทำไมไม่ใส่ นะไม่ใส่เครื่องฟัง นะเครื่องฟังผมบอกให้นะเกจิหลายหลายรูปตอนนี้หูดับเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าหูดับนะนะหูดับก็คือว่าหูไม่ได้ยินเนี่ยแล้วเอาเครื่องฟังมาใส่อะส่วนใหญ่ไม่ยอมใส่อะ เขาบอกว่ารำคาญนะ นะท่านบอกว่ารำคาญแล้วท่านก็ไม่ยอมใส่อย่างของ นะอย่างของหลวงปู่นินเนี่ย ตาก็ไม่ดีหูก็ไม่ดีท่านไม่ใส่เลยแว่นก็ไม่ใส่ แว่นก็ไม่ใส่ที่ฟังหูก็ไม่ใส่คนก็บอกนะบอกทำไมไม่ให้ท่านใส่ไม่ใช่ไม่ให้ท่านใส่แต่ท่านไม่ใส่ นะหาให้ท่านแล้วทำแล้วแต่ท่านไม่ใส่ นะเหมือนกันนะเหมือนหลวงหลวงพ่อจรเนี่ยหลวงพ่อจรวัดบุญยฤทธิ์ท่านก็ไม่ใส่นะท่านก็หูหูดับไปข้างหนึ่งกันไม่ได้ยินนะพระอาจารย์ประสูติวัดในเตาผมไปเจอท่านนะไปเจอท่านวันนั้นนะมีไปทางใต้ไปเจอท่านหูท่านดับเหมือนกันพระอาจารย์ประสูติวัดในเตาหูดับไปข้างไม่ได้ยินไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านได้ยินหรือยังแต่ตอนนั้นเนี่ยท่านบอกหูดับแล้วไม่ได้ยิน แล้วปรากฏว่าท่านนะวันนั้นท่านท่านปวดท้องนะท่านไปผมก็นะ พยายามจะไปหายาให้ท่านนะแต่ท่านมียาของท่านนะพระอาจารย์ประสูติวัดในเตาฮะอันนี้ก็ก็สนิทนะสนิทกับท่านอยู่ท่านเมตตามากนะครับพระอาจารย์ประสูติวัดในเตาถ้ามีโอกาสนะใครมีโอกาสไปหาท่านนะครับก็ไปหาที่ตรัง องค์นี้เก่งนะพระอาจารย์ประสูติเนี่ยท่านอยู่ถ้ำนะวัดท่านก็เป็นถ้ำเหมือนกันนะก็ไป ท่านสนิทกับพ่อครูหมอเท่านะพ่อครูหมอเท่าตอนนี้เป็นฆราวาสขมังเวทสนิทกับนะพระอาจารย์ประสูติเป็นอย่างดีนะนับถือกันเป็นอาจารย์ศิษย์พี่ศิษย์น้องนะครับนะเพราะว่านะพ่อครูหมอเท่าก็ก็เคยบวชเรียนมานะแล้วก็ตอนบวชเรียนก็เป็นนะนับถือกันเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องพอตอนตอนศึกออกมาแล้วเนี่ยนะก็ไม่ทิ้งกันฮะ ท่านก็ไม่ทิ้งกันนะครับนะพ่อครูหมอเท่าก็ยังเป็นศิษย์พี่อยู่นะพระอาจารย์ประสูติก็ยังเป็นศิษย์น้องอยู่นะก็ศิษย์พี่ศิษย์น้องที่นับถือกันมาตลอดนะครับนะเป็นเป็นอะไรที่ที่ที่ประทับใจนะถ้าประทับใจมากแล้วก็มีวิชาด้วยกันทั้งคู่เลยนะศิษย์พี่ศิษย์น้องนะครับ คุณ คุณไพนะคุณธนิตนะครับสวัสดีครับอาจารย์คุณสุรศักดิ์คุณไพฑูรย์นะคุณนิรุตเจ้าชายอ่อง วัดทานทหารกับวัดห้วยด้วนเป็นคนละวัดใช่ไหมครับวัดทานทหารวัตถุมงคลหลวงพ่อพัดสวยมากวัดเดียวกันฮะ วัดเดียวกันนะครับเนี่ยนะบางคนก็ไปไปเรียกว่าวัดทานทหารบางคนก็วัดห้วยด้วนแต่จริงๆแล้วชื่อวัดเดียวกันฮะนะวัดห้วยด้วนวัดทานทหารเป็นวัดเดียวกันนะจะมีการวงเล็บไว้นะครับถ้าถ้าเกิดว่าจะเรียกว่าวัดทานทหารก็จะวงเล็บว่าห้วยด้วนแต่ถ้าจะเรียกวัดห้วยด้วนก็วงเล็บว่าทานทหารเป็นวัดเดียวกันนะครับวัดเดียวกันไม่ใช่คนละวัดนะวัดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีลักษณะอย่างเนี้ย ชื่อวัดอีกอีกอย่างชาวบ้านเรียกอีกอย่างเขาก็จะวงเล็บไว้นะก็เรียกได้สองอย่างเพราะว่าจะมีชื่อทางการบางทีชื่อทางการนะบางวัดเนี่ยยาวมากเรียกยาก ชาวบ้านก็ไม่คุ้นเคยฮะก็ยังเรียกเรียกชื่อเก่าอยู่เพราะว่าตอนไป นะไปตั้งชื่อวัดแล้วได้ชื่อวัดมาเนี่ยบางทีชื่อวัดจำยาก จำยากหลายวัดก็ลงเนี่ย บางทีผมยังงงๆนะ นะ คือบางบางอย่างพอต่อแล้วเนี่ยนะมันมันไม่เหมือนน่ะมันไม่เหมือนกับบรรยากาศวัดอะไรเงี้ย นะ ชื่อเกมสวัสดีครับคุณวัชรินทร์คุณปีอ่าคุณอนุชาปรึกษานะครับนะส่งดาวเอ่อคุณวัชรินทร์ส่งดาวมาเป็นกำลังใจห้าสิบดวงขอบคุณนะคุณวัชรินทร์ฮะคุณนำสุนะสวัสดีครับนะสวัสดีฮะ ตอนนี้นะ จัดไปแล้วห้าสิบเจ็ด นาทีสี่สิบเก้าวินาทีนะครับก็เหลืออีกแค่หนึ่งนาทีประมาณนั้นนะผมจะทดเวลาบาดเจ็บให้ นิดหนึ่ง <laughs> ทดเวลาบาดเจ็บให้นิดหนึ่งเลยครับนะ ใครที่นะใครที่สนใจ นะสนใจเรื่องราวอยากจะให้ทาง Kampeenews ช่วยในการประชาสัมพันธ์นะงานต่างๆเนี่ยท่านติดต่อเข้ามาที่คุณแดงเอกคัมภีร์ได้นะครับนะเราก็จะนะเราก็จะนะนำงานเนี่ยมาพูดคุยนะหลายท่านเนี่ยนะครับบอกบอกตรงๆนะครับนะงานที่เข้ามาเนี่ยเราก็ก็ช่วยในการที่จะลำเลียงเนื้อหาอะไรให้กับท่านเพราะว่า ผมรู้ว่าคนที่ไม่ไม่เคยนะไม่เคยนำเสนอหรือเขียนงานอะไรเนี่ยมันทำลำบากฮะมันทำลำบากเราก็พยายามนะครับลำเลียงให้กับท่านไม่ว่าจะเป็นประวัติพระเกจิต่างๆนะครับนะจริงๆประวัติพระเกจิเนี่ยเขามีอยู่ใน นะมีอยู่ในในออนไลน์อะไรอยู่แล้วแต่บางบางประวัติก็ คือไม่อัปเดตนะฮะนะประวัติก็ไม่อัปเดตอายุก็ไม่อัปเดตนั้นแต่ประวัติเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหามากเลยผมจะบอกให้นะประวัติพระเนี่ยมีปัญหามากกับเรื่องอายุ อายุพระ หนึ่งนะครับที่มีปัญหา สองก็คือนะพรรษานะจะมีปัญหานะอายุพระกับพรรษาเนี่ย จะโดนจะโดนท้วงติงอยู่ตลอดเวลาว่าอายุไม่ตรงนี้นะพรรษาไม่ใช่นะก็จะมีการทักท้วงแบบนี้มาตลอด นะครับจริงๆเนี่ยพระบ้านเรานะฮะ นะเรื่องของอายุเนี่ย ถ้าอายุมากๆเนี่ยนะครับท่านจำอายุท่านได้แต่มันไม่ตรงกับวันเดือนปีเกิดท่านพอเอาวันเดือนปีเกิดมาลบแล้วเนี่ยมันไม่ตรงอะฮะ มันไม่ตรงมันก็เลยนะมีการคาดเคลื่อนกันไปหมดนะหลากหลายเกจิอาจารย์ฉะนั้นเนี่ยบางทีท่านอย่าไปยึดติดอายุ อายุในใน ในการนำเสนอนะครับเอาเป็นว่านะครับบางทีก็เป็นอายุนี้บางทีก็เป็นอายุนี้นะครับผมลองถามแล้วเนี่ยนะครับณเวลาที่เรามาทำประวัติเราก็จะเอาให้มันชัดเจนนะครับว่าให้มันตรงกันแต่ว่ามันไปค้านหลายๆอย่างพอไปเปลี่ยนอายุตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปค้านเรื่องของวัตถุมงคลอีก นะเพราะวัตถุมงคลหลายรุ่นเนี่ยเขาเดินหน้าไปแล้วฮะอย่างสมมุติว่าเขาฉลองอายุ นะฉลองอายุเก้าสิบห้าปีสมมุตินะฮะแต่บวกลบไปแล้วเนี่ยนะเกจิอายุแค่เก้าสิบสองเองไม่ถึงเก้าสิบห้าแต่เขาฉลองเก้าสิบห้าไปแล้วแต่พอเอาเอาเอาประวัติมาลงปุ๊บเนี่ยบอกว่าเก้าสิบสองนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเอาเหรียญเนี้ยเขาลงในเหรียญแล้วด้วยว่าฉลองอายุเก้าสิบห้าอย่างเนี้ยมันค้านกันนะฮะพอมันค้านกันเนี่ย ทำยังไงก็ต้องก็ต้องเขียนประวัติให้ตามอะฮะ ก็ต้องไปตามตัวนั้นนะครับว่าต้องถามว่าและอายุจริงๆเท่าไหร่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น นะบางทีก็เกิดว่าในลักษณะว่าสมัยเมื่อก่อนเนี่ยท่านเกิดแล้วฮะ ท่านเกิดแล้วแต่ว่าเมื่อก่อน การแจ้งเกิดต้องผ่านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบางทีรอฮะ นะรอรอลูกบ้านมารวมๆกันก่อนหลายๆคนแล้วจะไปแจ้งทีเดียวเลยปรากฏว่านะสี่สี่ห้าปีสามสี่ปีไม่ยอมไปแจ้งเกิดนะฮะจน <laughs> จนรวบรวมรายชื่อได้แล้วเอาไปทีเดียวไปแจ้งเกิดก็เลยกลายเป็นว่าอายุหายฮะ อายุหายอายุไม่ตรง นะพรรษาเหมือนกันพรรษาก็มีปัญหาให้ได้พูดถึงเพราะอะไรการนับพรรษาต้องนับหลังบวชนะฮะหลังบวชเผอิญว่าบางเกจิเนี่ยเขาบวชหลายครั้ง นะบางทีสึกไปออกไปนะเมื่อบวชแล้วสึกออกไปพรรษาก็จะหายนะฮะพอมาบวชใหม่ถึงมานับพรรษาใหม่ก็กลายเป็นว่าบางทีเราไม่ได้ลงนะประวัติไม่ลงว่าบวชใหม่เมื่อไหร่นะพศเท่าไหร่นะลงแค่บวชครั้งแรกเลยกลายเป็นว่าก็มานับนับพรรษาพรรษาก็เกินนะพรรษาก็เลย นะอย่างเนี้ยฮะมันก็เลยไม่ตรงพรรษาไม่ตรงอายุไม่ตรงนะก็มีคนรู้คนก็ท้วงเข้ามานะก็เลยเป็นปัญหาอยู่ในลักษณะแบบนี้เราก็พยายามจะแก้ปัญหาตรงนั้นอยู่นะครับว่าต้องทำให้ให้ชัดเจนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ คุณนะจาตีประวิทย์สวัสดีครับคุณคัมภีร์ซอสวัสดีครับอาจารย์ติดตามครับคุณพรวิทย์ ฤาษีป้อนนมจะปลุกเสกเมื่อไหร่ครับจะไป จะไปร่วมพิธีครับเกี๊ยวกุ้ง สวัสดีครับนะคือคือ ไอ้เรื่องการปลุกเสกเนี่ยตอนเนี้ยทุกที่อ่ะแจ้งลำบากเหมือนกันนะเพราะว่ามันอยู่ในภาวะที่บางทีการจัดงานมันจัดกันลำบาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาจะเสกวันไหนผมจะแจ้งล่วงหน้าแล้วกันท่านติดตามรายการผมแล้วผมจะแจ้งล่วงหน้าเพราะยังไงเขาเจ้าของงานเขาต้องแจ้งมาหาผมอยู่แล้วว่าเขาจะเสกวันไหนนะครับ